ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ชมนะครับหลังจากที่ เข้าสู่หน้าฝนครับผมก็ได้ต่อเติมครับต่อเติมคอกไม้ ออกมาพี่น้องครับนี่ ต่อเติมนะครับเสร็จแล้วครับ คอกไม้กำลัง เอางัวเข้ามานะครับเอางัวเข้ามาพัก ถือว่าช่วงนี้ครับ เข้าสู่หน้าฝนแล้วได้พี่น้องครับเข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ ก็เตรียมคอกไว้ครับนี่ ต่อเติมนี่ครับผมก็เอาเป็นคอกเหล็กครับนี่ครับเสริมมาเป็นคอกเหล็กนะครับต่อจากคอกไม้นะครับ พอเตรียมความพร้อมไว้เข้าสู่หน้าฝนนะครับ ผมก็บ่อยากเจอปัญหาเลยพี่น้องถ้าเข้าสู่หน้าฝนนะครับ คอกจื้นคอกแฉะนะครับนี่ ก็เลยเสริมออกมาไว้นะครับเพื่อ เกิดมีงัวที่จับยานมหรือว่างัวคลอดลูกครับก็ได้เอาออกมาขังอีกคอกหนึ่ง ก็พ่อเตรียมความพร้อมไว้ครับนี่ แล้วก็ยิ่งเข้าสู่หน้าฝนยิ่งมียุงนะครับมียุงมีโรคหลายอย่างครับต้องเจอปัญหาต่อไปนะครับ ต้องขยับขยายถ้างัวหลายตัวครับไปอยู่แออัดกันนะครับ บางตัวก็ได้นอนบางตัวก็บ่ได้นอนนี่ครับมันเป็นการว่า เห็นสภาพงัวแล้วก็สงสารนะครับก็เลยต่อเติมไว้ เตรียมความพร้อมไว้เข้าสู่หน้าฝนครับขยายของงัวมา นี่ครับบรรยากาศเลย เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน ฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ก็ถือว่าอันนี้ต่อมาเป็นคอกเหล็กนะครับ คอกเหล็กเฮ็ดตามทุนทำตามทุนนะครับ นั่นก็เป็นคอกไม้ยูคาเลยครับคอกเก่าเป็นคอกไม้ยูคา ครับที่ผมได้ทำไว้ก็ได้หลายปีเลยพี่น้องได้หลายปีแล้วก็ ดีครับขออย่างเดียวไม้ยูคาเนี่ยอย่าถูกน้ำก็พอครับอย่าถูกน้ำนะครับถูกน้ำเพราะว่ามันผุพังเร็วนะครับ ผุพังเร็วต่อเติมไว้เตรียมความพร้อมไว้ นี่ครับบรรยากาศ นี่เข้าสู่หน้าฝน แล้วที่สิ่งที่สำคัญกันนี่อันนี้ก็ยังทำบ่ทันเสร็จได้พี่น้อง ผมก็ยังบ่ได้เทพื้นครับต้องเทพื้นอีกประมาณจักสามห้องครับ เทพื้นนะครับพื้นก็ยังบ่ทันเทนะครับรางอาหารก็ใส่ฟางใส่หญ้าก็ยังบ่ทันได้ก่ออิฐขึ้นนี่พี่น้อง นี่ครับเฮ็ดคอกเฮ็ดโค้งไว้แบบนี้นะครับ ก็มุ่งมุ่งมุ่งประมาณนี้แหละครับบ่ได้มุ่งสุดนะครับมุ่งประมาณนี้เลย นะครับก็ยังเทพื้นนะครับพี่น้องก็ยังเทพื้น นะครับก็สิได้เทพื้น ก็ยังบ่ทันหาสร้างสร้างก็ยังบ่ทันมาครับรอสร้าง สร้างมาเทพื้นให้เทพื้นนี่ครับพอหนึ่งว่าได้ยืนช่วงหน้าฝนครับ เวลาเก็บ ปุ๋ยคอกออกง่ายนะครับถ้าบ่เทพื้นยากลำบากมันจะเป็นเละครับเป็นเลี่ยนนะครับ เป็นเลี่ยนนี่ครับต้องเทพื้นไว้นะครับ เตรียมความพร้อมเข้าสู่หน้าฝน นะครับคนฮักงัวก็อยู่แบบนี้แหละครับ เลี้ยงงัวก็ต้องมีการขยายคอกขยายแปลงหญ้าครับต้องเตรียมความพร้อมไว้แม้แม้แต่ฟางคือกันครับ ขาดบ่ได้ก็คือฟางอีกนะครับต้องเตรียมไว้เพิ่นเข้าสู่หน้าฝนนะครับ สถานที่ก็แคบลงหน่อยลงแล้วครับต้องเตรียมไว้เลยครับกับคอกงัว ครับใต้คลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทยางเด้อพี่น้องครับพรได้ดีพรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชมครับสุขภาพแข็งแรงครับก้าวว่าสวัสดีครับ